เอ้ยกูขึ้นข้างหน้ากูบอกกูอยู่ข้างหน้าไงออกไป
ไปอ่ะ
ออกไป
คุณเทพอ่ะ
ออกไป
ต้องมาหาเงินไง
โอ้โห
โอ้โหแล้ว
นี่ร้านเราจะเจ๊งตั้งแต่เรายังไม่เริ่มเลยนะ
ก็บอกว่าลูกตาไม่มีขาย
ก็บอกว่าไม่ได้ขายไง
อะไร
เอ้ย
จะมีเรื่องอะไรนักหนา
อันไว้
ไอ้ไฟ
สงสัยอะไรนักหนาวะ
เรียกรอนานแล้วเนี่ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยผิดคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปียกไปทำบ้าอะไรวะเปียก
ที่วิ่ง
หลบไปหลบไป
มึงอยู่เฮลคิเช่น
ที่วิ่ง
หลบไป
ที่วิ่ง
หลบไปหลบไป
เร็วกว่านี้เร็ว
ที่วิ่ง
คนไหนคนไหน
กว่านี้
วิ่ง
นี่
ไปเติมทาน
เอาวันนี้มันบีทไอ้เหี้ย
เอ้ยไปเติมทานก่อนผมไปเติมทานอยู่
เต็มทางเต็มทางเต็มทาง
เติมทานเติมทาน
กำลังไปเติม กำลังไปเติมทานผมกำลังไปเติมทาน
แป้งอยู่
ก็วิ่งมา
แป้งอยู่ไหน
แม่งอยู่ไหน
เติมทาน
เดี๋ยวผู้ยีต่อมัน
ดราก้อนมีแล้วไม่ใช่เหรอดราก้อนเท
จะต้องเป็นผมให้ได้
แล้วก็พุทธยังไม่
ลไม่ใช่เหรอ มังกรกับแมงมุมมา
เฮ้ยมีซาลาแมนเดอร์มาด้วยว่ะ
ใช่เหรอ
ดูดิดูดิ
มีลูกตา
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันถ้าสมมุติเราอัปเกรด Tavern Expansion นี่คืออะไรวะ เพิ่มระยะเวลาอย่างนี้เหรอ
โอ้ยมันขึ้น
นี่มันลูกตาแต่ละมัน
เป็นอร่อยเลยอ่ะดูดิดูดิอร่อยเป็น Employee of the Day
โอ้เดี๋ยว
ไม่รู้อ่านว่า
เฮ้ย ดีแล้วดีแล้ว
Add a new brave more drink total good Add a grill
ดีแล้ว ไอ้คิดตันอยู่นู่นคิดตันอยู่นู่น
Increase Add two more dish less clean or more serving Delivery speed
ไม่มีก็กดได้เลยนะครับ ต้องรอเติมของก่อนเติมสต็อกเติมสต็อก เติมสต็อกเติม
Ability to warm and cozy space of your customer feature allowing a party session
ส ต็อกมันคือ ถ้าแบบว่าตั้งแต่แรกอะใช่ป่ะก็คือแบบถ้าลูกค้ามันเพิ่งมามันรอเติมได้อยู่อะ มันประมาณ20 วิป่ะวะ
นี่นะใช่ต้องอัพอันนั่นต้องอัพอันใหญ่มันถึงจะคูณ
อันใหญ่ expansion ใช่ป่ะ
ใช่นะอัพ extension มันถึงจะบวกเวลา
เอ้ยไอ้มาร์คตังค์หมดแล้วเพื่อนเหลือ15แล้วพอแล้ว
ไม่กูลองดูเฉยเดี๋ยวผม
มา
station น้ำเอง
เดี๋ยวน้ำนะโอเคเพื่อน
เผ่าพันธุ์เรามาว่ะ ถ้าเราเดินเข้าไปต่อยได้ปะ
ลองดูต่อยแล้วแม่งเลือดสาด
ที่ตอนนี้เรา overdraft แบบเพื่อนเรามีบิลอยู่30 ดอลที่เราต้องจ่าย
นี่ไงเดี๋ยวก็นี่ไงเดี๋ยวก็ได้
มาเลยครับพ่อหนุ่มมาเลยครับ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ย เหี้ยพ่อครัว
ว่าครัวออกมาบินแล้ว
มาแล้วครับเมนูแรก
แรกครับ
หางมังกรย่าง
มันคือ
เอาย่างครับ
แล้วเพิ่มราคาได้ไหม
เฮ้ย dragon มา dragon มา dragon ตัวน้อยมา
ไอเยสลาเมนเดอร์
ไหนไหนอุ้ยสไลเดอร์มาแล้ว
dragon ตัวน้อย dragon ตัว
อ่ะเดี๋ยวกูรับให้เฟสรอ
ได้เลย ใจ
เดี๋ยวเปลี่ยนรอรับนะ
dragon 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 โยนมาแล้ว dragon โยนมาโยนมา ไปที่กล้องพอดีเลย
เยโดไปไงกูแม่นปะล่ะ
ไส้ย่าง
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไส้ไหม้ไส้ไหม้
ไอ้กล้องไอ้มาร์คเราไปไหนเนี่ย
ไม่
เอาไส้
dragon dragon ไปไหน
อ๋อนี่ต้องย่างจนไหม้เลยอ่ะ
ย่าง ใช่ย่างยังไง
เฮ้ย dragon หายเพื่อน
มันบั๊กกันดิ
อ๋อนี่ปะอ๋อนี่ลูกตา
ไม่ใช่ dragon ไปไหน
เฮ้ยมังกรน้อยนี่ไง
dragon dragon ด่วนๆ
นี่ตัวน้อยน่ารักจังเลยอ่ะ
dragon ไอ้ dragon หายเหี้ยหายไปไหนเนี่ย
มันตัวเล็กมันตัวเล็ก
ตาด้วยเนี่ย
ไหนมึงโยนดราก้อนมาตรงไหน
เฮ้ยไม่ใช่มันต้องย่างจนไหม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไอ้มาร์คไม่
มาใหม่แล้วมาใหม่
เฮ้ยหามังกรน่ะไอฟิล์มหามังกร
เนื้อย่าง
หามังกรอยู่ไหน
ก่อนเออหามังกรน่ะ ย่างไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูให้พวกมึงไปแล้วนี่
ไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไล่ออกไล่ออกไล่ออก
เฮ้ยนี่ไงหามังกรได้แล้วนี่หามังกรได้แล้ว
ไล่ออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นยังไม่ได้คุกอันนั้นยังไม่คุก
ไว้บริการแล้ว
เอา
มันอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยไอ้เหี้ย
แล้วมึงโยน
กูโยนผิดกูโยนผิด
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยลูกค้าไปแล้ว
กูให้ไปแล้วอ่ะกูโยนไปให้ไปแล้ว
ไม่ต้องทำอะไร
ไฟย่างไม่ไฟย่าง
เอาไอ้เหี้ยกูลืม
นะไปด้วย
เอา
โอ้โหย่างใหม่โอ้โห
เนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนแบมบูแบมบูแบมบู โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหามังกร เอาไปก่อนเดี๋ยวก็มีลูกค้าสั่งเองแหละ
หามังกรไม่เออหาไอ้เหี้ย
มาเติมไฟมาเติมไฟหน่อย
เอ้ยทาน
ได้แป๊บนึงเอาไป
แม่งยุ่งสัตว์อะหลังร้านแม่งยุ่งสัตว์อะ
อุ้ยเนื้อย่างเนื้อ
ไอ้เหี้ยหลังหามังกรมาทำเหี้ยอะไร
ไอ้ที่เนื้ออยู่ตรงไหนเนี่ยเนื้อ
โอเคโอเคเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ
ร้านไหน
เอาเดี๋ยว
แล้วเนื้อย่างเนื้อย่าง
เอา
ไอ้ที่ลูกค้าใหม่เลย
ถอยดิ
แบมบูได้ยังแบมบูได้ยังแบมบูได้ยังไอ้เหี้ยจะไหม้แล้วแบมบูจะไหม้แล้วแบมบูจะไหม้แล้ว
มันต้องไหม้มันต้องไหม้ต้องให้
ไม่
ไม่
ไหม้ต้องให้ไม่ไหม้
โอเค
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงต้องมีเพิ่มเตาไอ้เหี้ย
เออ
กว่ามันจะไหม้
คนเออ
ไส้ย่างไส้ไหมครับไส้
ล้างจานล้างจานล้างจานเลย
มันก็ล้างที่
ล้างจานด้วยล้างจานด้วย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่เติมไปแล้วเติมไปยศไปแล้วเลย
มังกรเกี๊ยวโทนไปเนี่ยที่มันกินของไม่ไหม้อะ เอี้ยน้องเดี๋ยวว่าน้องน่ารักคนให้อภัย
ลูกค้าแล้วลูกค้า
แล้ว
รับแล้ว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 
มันไอ้เหี้ยน้ำอะไรวะน่ะ
อะไรเนี่ย
ไอ
dragon fruit dragon fruit
อันนี้เหรอเราเอาไง
ใช่ อันนี้นี่ไป หามังกร
เกลียวมังกรปั่น
ไอ้เพียหามังกรย่างอยู่หลังมึงไอ้สัตว์กูก็ว่าหายไปไหนอยู่หลังมึง
เออพี่แม่งไล่ออกเนี่ยอย่างงี้ต้องไล่ออก
คนไหนวะอันนี้คนไหนวะ โดนนะโดนนะโดนนะ
แล้ว โดนจะหมดเอาเนี่ย ไปย่างไปย่าง
ใครสั่งเบียร์ปั่นครับ
นี่นั่นแหละแบ็คเก็ต
ไม่เออ
มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
อ้าว
ต้อนรับ
เดี๋ยวกูรอ
เฮ้ย
ครับต้อนรับ
เก็บหางมังกรไป
เดี๋ยวกูรอนี่ เอ้ยเอ้ยหามังกรเอามาทำไมเนี่ยอ๋อเอามาเก็บเหรอโอเค
เฮ้ยลูกค้าลูกค้า
เอ้ยไอ้ย่างนั่นได้ยังอ่ะไอ้ อะไรวะหัวหอมอ่ะหัวหอมอ่ะ
เออหอมเที่ยอะไรวะ
ไส้ย่างไส้ย่างพูดผิด
มัน
ไส้ย่างครับไส้ย่างกำลังย่างอยู่
มึง
อะไรไหมครับอะไรไหม
มึงพูดผิดคำว่าหัวหอมเป็นไส้ได้ยังไงวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยรับลูกค้าไอ้สัตว์
มาโยนมาครับโยนมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไปแดก
เฮ้ยลูกค้าลูกค้าโอเคลูกค้าเราจะหมดแล้ว
เอาล่ะ
ไปครับไปครับไปครับ
หามังกรอีกแล้วหามังกร
คิวธรรมดาคิวธรรมดา
เออหามังกร
เนื้อไหม้เนื้อไหม้
กูมี
เลยครับได้เลยครับ
เนื้อไหมเนื้อไหม
หามังกรได้แล้วหามังกรได้แล้ว เฮ้ยหามังกรเอาใหม่ก่อน
ไม่ยังเนื้อไม่ยังหา
หามังกรหามังกรรับ
ก่อนนะไปรับลูกค้ารับลูกค้า
หามังกรไม่มีหามังกรไม่มีเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
เฮ้ยลูกค้าไม่เงียบว่ะเงียบว่ะลูกค้าเงียบว่ะเอ้าไม่มีก็ไอ้เหี้ย
มีปลาทู
ต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับ
กูรอเนื้อย่างอยู่
เออแบมบูแบมบูไหมแบมบูแบมบูไหม
แบมบู ผมเอง
มา ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวให้ดูหน่อย
เนื้อไหมเนื้อไหมเนื้อไหม
ไปครับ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 
ครับสวยสวยสวย รับลูกค้ารับลูกค้า
สวยสวยสวยเนื้อไหมเนื้อ
คุยที่อะไรกัน
ไม่
ไหมเนื้อไหมเนื้อไหม
กำลังทำ
โอเคน่าจะ10 วิพอดีน่าจะได้คนแล้วแหละเนื้อไหมแค่นี้พอละอีกคนหนึ่งมาก็น่าจะไม่ทัน
ถ้าเขาสนใจจะขายได้แม่ก็ได้ไม่น่าหมื่น
รับแบมบูด้วย
เย้ โอ้ยโอ้โหลูกค้า VIP
มีแต่ Drop King ไอ้เหี้ย Drop King มา
เฮีย The Wolf King ว่ะ
โอ้โหองค์ราชา
ราชา
ราชา The Wolf กำไรไหม 6 บาท
โอ้โหกำไร6 บาท
กำไรเน่าจัด6 บาท
อ๋อพวกมึงเวลาพวกมึงสต็อกมันในนี้แน่เลยสต็อกแล้วรีบซื้อใช่ป่ะ
โอ้ยเหี้ย ไม่พวกมึงอัปเกรดแล้วซื้อสต็อกอีกเหี้ยไม่เสียกำไรได้ไง
อ๋ออัปเกรดด้วย
อ้าว
ไปยังครับเอายังครับ ready ยังครับ ready ยังครับ
อ้าว
เดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยมันดูดิมัน stack ได้ด้วยว่ะ
ฮะ เยโดเอาเก็บไปเอาเก็บไปมึงเอาเก็บไปเร็ว overdraft แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้ overdraft แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมันเก็บไงอะ
มึงกด E ทีเดียวกด E ทีเดียว
อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว
กูเนี่ยกด E ทีเดียวแล้วเนี่ยไม่เห็นเก็บเลย
ถอยสิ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  เอ้าแล้วทำไมมันอยู่ที่กูเนี่ย
ใครไม่กดไว้กล้องไม่กด
ไอ้กล้องไม่กด
กล้องไม่กดกล้องคุยกับหมอมีอยู่
กดสวย
อันนั้นกูอยู่หลังครัว
เฮ้ยลูกค้า VIP ลูกค้า VIP ก่อนเลย
โอ้ VP เลยเหรอ มันเล่นได้ถึงกี่วันวะเพื่อน
เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม เรื่อยๆอ่ะ
โอ้
ก็
เหี้ย
กว่าร้านมึงจะเจ๊ง
จนกว่าจนกว่าร้านมันจะเจ๊งอะโอ้โหท่าน Drop King ทำความเคารพ
แล้ว เหี้ย The Wolf King ตัวอย่างใหญ่
ครับ เชิญเชิญนี่ครับโต๊ะ VIP
ทำความเคารพฮ่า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 
เหี้ย The Wolf King ตัวอย่างใหญ่
ที่ถือค้อนไปด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ยที่จ่า
แจกอะไรดีครับแจกอะไรดี
The Wolf King ต้องการอะไรครับ The Wolf King
โอ้ยจะรับอะไรดีครับฝ่าบาท
เหี้ยพบาทตัวใหญ่จัง
นี่ครับ ต่อไปครับเฮ้ยแบมบูแบมบูปูปั่นลูกค้ามาเพิ่มครับเหลนยิ่งเหลน
แบมบูน้ำแบมบู
แบบบูปันแบบบูปัน
ที่เรียนเตรียมอะไรย่างๆเลย
ไอ้เพียไม่ได้ดิมึงให้มาร์ค
โอเคเดี๋ยวได้รีบ
เติมให้มาร์คเติม
โอเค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 
เมนู
เชิญเสวย
อะไรอ่ะ
ปังไหมครับปังไหม
Drop King
แป้งอยู่ที่หลังกู
อ้าวไอ้อยู่หลัง
ไอ้
โอ้ไอ้มาร์คกดผิด
มึงอีก
ไอ้เหี้ยกดผิดที่สัตว์เลยหามังกรมาไงอะ
กล้องมากล้องกล้องกล้องมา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 
คุณทำอย่างนี้กับลูกค้าได้ยังไง
ผมขอโทษหามังกรมันติดมา
เอาอีกกล้องแป้งโดนล่วง
มึงคุยอะไรมากูตีแม่งร่วง
ครับลูกค้า
เอออย่าครับอย่าฟังประหารผมเลยขอโทษ
หาเมนูใหม่ครับเมนูใหม่
อะไรวะเนี่ยแป้งโดนปะ
ขนมปังครับขนมปัง โอ้ยอยากแก่งขนมปังครับ
ขนมปัง
ไม่ VIP หน่อยครับ VIP ขนมปัง
ถอยสิเหี้ย
ด่วนๆครับ
ขนมปังไหมใช่ไหมขนมปังไหมใช่ไหม
ถอยสิ
ไม่ใช่
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
มาร์คถอยมาร์คถอย
ไม่ด้วยไม่ด้วย
ไม่ไม่
มาร์คถอยมาร์คถอย
อันนี้ขนมปังอันนี้ขนมปังไม่ไหม้ให้ราชา
อันนี้ไม่นะอันนี้ไม่
ไม่มึงไม่โยนไปละไอ้เหี้ยเดินไปหาพ่อมึงคนครัว
เออ
โดนครับ
ของไม่ไหม้ด้วยครับของไม่ไหม้
ไปแล้ว ไปทำหน้าที่คนครัวแล้ว
อันนี้ไม่ไหม้อยู่ตรงนี้ไม่ไหม้อยู่นี่โอ้ยอีกแล้วใช่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแป้งโดอีกแล้ว
เอ้ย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 
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเติมแป้งโดแป๊บเดี๋ยวกูเติมแป้งโดแป๊บ
หามังกรหามังกร
ลูกค้า เพิ่มลูกค้าสั่งเพิ่มครับ BP สั่งเพิ่ม
มังกรย่างมังกรย่าง
BP ต้องการเนื้อ BP ต้องการเนื้อ
กูเติมแป้งโดอยู่กูเติมแป้งโดอยู่ มังกรมังกรเอายังมังกรเอายังมังกรเอายัง
เออเมนูบังเมนูบัง inventory เขามองไม่เห็นหรอก
<laughs>
เฮ้ยไอ้
อ่า
นู่น
อยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยรอรับนะรอรับรอรับไอ้ปิ๊บไอ้มาร์ครอรับ
นู่นนู่น
เนื้
อันนี้ให้ใครเนี่ยอันนี้ให้ใครเนี่ย
ไม่รู้ดูชื่อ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 
คนนี้ไอ
แป้ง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 หมดแล้ว
ไอไม่ใช่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหามังกรหามังกรหามังกร
ไม่
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คหันมาก่อนเอาหามังกรไปก่อน
ไอ้เหี้ยมันหน้าตาเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยโยนไปแล้วโยนหามังกรไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วจับอยู่นู่น
เนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อ
เนื้อเยอะไปแล้วเดี๋ยวเนื้อไปแล้ว
พี
ไอ้เหี้ยไปเติมถ่านก่อนไอ้เหี้ยไปเติมถ่านก่อนไปเติมถ่าน
เติมดิไปเติมดิ
ไอ้กล้องแป้งโดหมดยัง
แป้งแล้วหมดแล้ว
ไอ้สุด
รอตอนนี้เหรอ
เฮ้ยหามังกรจะหมด
นี่ไงแป้งโดมาแล้วแป้งโดมาแล้ว
ใจครับพีขอบใจมาก
โอ้ถูกใจมาก
หามังกรหามังกร
คือวุ่นวายสุดๆเลยว่ะ
หามังกร
หาเลยเปล่าพยายามต้องการหามังกรหามังกร
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าทำได้เปล่าไม่ทันคนนะเว้ย
มังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว
เอาโยนมาโยนมาโยนมา
มังกรมาแล้วมาแล้ว
รอตาหน้านะเพื่อนรอรอเฮ้ยหามังกรหมดแล้วเหี้ยหามังกรไม่ทัน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
โอเคโอเคแป้งโดไอ้มาไปรอรุ่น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 
รอรับรอรับรอรับ
กล้องแป้งโดจะหมดกล้องแป้งโดจะหมดเดี๋ยวกูไปสั่งเดี๋ยวกูไปสั่ง
สั่งแล้ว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 
ลกลักไปหมดลกลักไปหมดไอ้รับลูกค้าด้วยเพื่อนรับลูกค้าด้วยรับลูกค้าด้วยเหี้ย
น้ำ ผ่านไปแล้ว รับอยู่รับอยู่รับอยู่
แป้งมาแล้วแป้ง
โยนมาโยนมา
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเราติด
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เอ้ยมึงโยนอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนื้อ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 
เออ
อันนี้คืออะไรอันนี้ปั่นใช่ไหม
เชิญเชิญเสวย
อันนี้ใช่ใช่
ปั่น
แก้วมังกรปั่นแก้วมังกรปั่น
แก้วมังกรแก้วมังกรเอาแก้วมังกรมาเดี๋ยวกูไอ้นี่เอง
อันนี้นะ เอ้า
น้ำแบบว่า
อันนั้นมันแก้วมังกรที่ไหนแล้วมันหามังกร
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
อยู่ไหนอะแก้วมังกรอยู่ไหนแก้วมังกรอยู่หลังไอ้
แก้ว มังกรอยู่ที่กูแก้วมังกรอยู่ที่กูแก้วมังกรอยู่ที่กู
มึงวางสิวะ
คือมันนัวมากอะคือมันนัวมาก
แก้วมังกรเอาใส่กล่องก่อนแก้วมังกรเอาใส่กล่อง
เว้งเว้งเว้ง
โอเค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  ไอ้เหี้ยเนื้ออันนี้เนื้อมันไหม้ไอ้สัสใครปล่อยเนื้อจนไหม้เนี่ย
โอ้ยร้านกูจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ลูกค้าจิ้งเหลนลูกค้าจิ้งเหลน
เอ้ยตัวผิดตัวผิดตัวผิด
มาร์คเออ
เฮ้ยเฮ้ยกูโยนเนื้อโยนเนื้อรอรับรอรับรอรับ
โอ้ชิบหายแล้วหน้าตาเหมือนกันอีกแล้ว <laughs> ใช่เนี่ย
เบบี้เบบี้รับเบบี้รับเบบี้รับ
เอ้ย
เออ
แป้ง
เอ
ตั้นกิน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 ตั้น
อ คนนี้โอเค
เนื้อใครกินอ่ะไอ้นี่นี่ ทำไมมีหางมังกรตรงนี้เนี่ย
กินตั้นกินตั้น กินตั้นไปกินตั้นไป รอแป้งไหม ไอ้เหี้ยหามังกรหามังกรไม่มีรอแป้งไหมไอ้กล้องรอไหม
แป้งมาแป้งมาเราแป้งมา
วายหาย
ไอ้มาร์คเติมเบียร์
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงไปดูถ่านแป๊บไอ้เหี้ยถ่านแม่งหมดแน่
เอ่อ อูรือ
ดู รอไม่อยู่รอแป้งไหม้อยู่ครับ แป้งไหม้แล้วครับ
โยนไป
ไอ้กล้องมีของจะหมดป่ะเพื่อนมีของจะหมดป่ะมีของจะหมดป่ะ
หามังกรไม่มี
แป้งไหม้เอ้า
โอเคโอเคโอเค nice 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 nice
หามังกรอุ้ยหามังกรกูย่างไปแล้วเอาไปเลยเอ้าเหี้ยไม่ใช่
หามังกรไม่ไหม้นะหามังกรไม่ไหม้นะ
อันนึงอีกอันนึงเออแต่หามังกรอยู่แล้วหามังกรอยู่แล้วหามังกรอยู่แล้ว
นี่
สวยสวยสวย
ผมรับลูกค้าเองผมรับลูกค้าเอง
อะไรอ่ะพริกไหม้พริกไหม้
พริกไหม้อยู่หลังไอ้เพชร
พริกไหม้พริกไหม้พริกไหม้เออ
เร็วเราจะถึงแล้วเราจะ
นี่
ไม่ทัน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 
ถึงแล้วเราจะถึงแล้ว
ยังไงก็ไม่ทัน
เอ้ยมึงโยน
มึงโยนถามมาทำไมเนี่ย
เย้น้ำ
นี่ติดลบแล้ว
ไม่ติดลบไม่ติดลบเรา
น้ำเหรอ
เกินเกินวะเกินวะเกินวะ
เราเด็กเรา
315วันนี้ทำได้315ว่ะ
ทำไมผมไม่เห็นชื่อคุณนามวะ
เอ้ยคุณ
อะไรอยู่
เอ้ยไออาร์มอาร์มอาร์มมึงเข้ามาในเกมใช่ไหมแล้วมึงกด
ฟิล์ม
play อ่ะกด play แล้วกดเซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์สว่าง
เหมือนเมนูมัน
สว่าง
คลิกซ้ายหน้า
พยายาม
home
มันแค่บอกเฉยๆอะแบบว่า ถ้าไอ้สองตัวนี้มาต้องแบบต้องกินอะไรอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นตัวกำหนด
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้กำหนดไง
ใช่
ไม้ไผ่อยู่ไหนเนี่ยไม้ไผ่อยู่นี่
คุณนามมาแล้ว
แต่มัน แกมังกรเหลืออันเดียวเองดิ
อาร์มอยู่ไหนอาร์มอยู่ไหน
คุณนามมาทัวร์มาทัวร์
อาร์มเข้ามา
มาเชิญครับโอ้เชิญนะโอโรอาโบโร
ครับนี่
ครับผมครับผมครับผม
พนักงานใหม่พนักงานใหม่
อุ้ย
เย้ พนักงานใหม่ต้อนรับด้วยการต่อยครับ
เดี๋ยวผมรับหน้าที่เชิญเองผมรับหน้าที่ทัวร์เองพาทัวร์เองตามผมมาผมคนนี้ผมคนนี้
โอ้ย <chuckles>
นี่เราจะเริ่มจากนี่ก่อน reception ก่อน
มันคนไหนวะ
เราต้องแนะนำเพื่อนก่อนเราต้องแนะนำ
ถ้าพี่อาร์มเข้ามา
reception ครับ
ลูกค้าจะเดินเข้ามา
เฮ้ยใครมันต่อยวะ
ไอ้ลูกค้ามันจะมาทางนี้เว้ยลูกค้ามันจะมาทางนี้เว้ย
ลูกค้าจะเดินเข้ามานี้แล้วก็นี่ แล้วมึงก็หน้าที่คือกด E แล้วก็พาลูกค้าไปที่โต๊ะ
เลือกโต๊ะหาโต๊ะด้วยเออ
ต้องพาไปโต๊ะด้วยเหรอ
ต้องพามาโต๊ะด้วยใช่
เออพาไปโต๊ะมึงพาไปแล้วมึงก็กด E ไปแล้วมึงก็ปล่อยให้
มีที่โต๊ะ
แล้วลูกค้ามันจะแบบ
มันเดินเข้ามา
waiter waiter แบบโบกมือเราก็กด D E ลูกค้าแล้วก็มาที่
เออ
กูไม่ใช่ waiter กู
เคาน์เตอร์
reception เว้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยใครมันผลักอ่ะ
พอมาเสร็จแล้วเราก็จะชื่นชมรูปภาพวัยเด็กของเราก่อน
ใช่เหรอมีรูปภาพวัยเด็กด้วยเหรอ
แวะ
เดินเดินเข้ามาดู
ไหนวะ
ชื่นชมก่อน
เดินเข้ามาดู
แวะชื่นชมก่อน
เนี่ย รูปภาพวัยเด็กของเรายังจำได้ไหมที่ฉันวิ่งทับนาย
บ้าน่ะ ฉันว่าฉันมันคนทับนายนะ
เอ้ยมึงเลิกต่อย
เอ้ยเอ้ย
แล้วนี่อันนี้จะเป็นสถาน
เฮ้ยพาไปแนะนำตัวก่อนอาร์มอาร์มอาร์มมาครัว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 
ีครัว
นี่ครัวนี่ครัว
เอาที่เอาห้องเอาน้ำก่อนก็คือน้ำเนี่ยมันจะแบบว่าให้เอาวัตถุดิบมาปั่นใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำกรอกอย่างเงี้ย
เออ อันนี้เป็นครัวอันนี้สต็อกของ
นี่แล้วก็จะเป็นของที่ปั่นอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอัน
น้ำ น้ำปั่นอะไรก็ได้
นี้มีนี่แล้วเหรอมีต้มแล้วเหรอคัด food snack เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
พูดทีละอย่างเลยไม่ใช่งง <chuckles> แนะนำไอ้อาร์มก่อนมึงจะไปชื่นชมอะไร
แล้วก็อันนี้เป็นสถานีเตานั้นน่าจะได้เห็นจากที่ชั้นไลฟ์แล้ว
มึงมา อะไรยัง
เปี้ยงใส่
แค่ไม่
เข้าใจเข้าใจรู้เลยรู้เลย
โอเค F F F 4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 
ดูทรงแรกนี้อาร์มก็คงจะแบบ
เดี๋ยวไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครลูกค้าใครรับลูกค้าใครรับลูกค้า
reception ไปตลอดกาล
ใครอ่ะกูเองกูเองกูนามมาล่ะกูนามลองรับลูกค้าก่อน
เดี๋ยวกูไปครัวเดี๋ยวกูไปครัวเดี๋ยวกู
กูอามันประจำ
โอเคกู
เอ
ที่แล้วเนี่ย <laughs> ไอ้อาประจำที่แล้ว
เป็นเด็กล้างจานนะครับผมเป็นเด็กล้างจาน
โอเคครับ
อาร์ม ถ้ามึงรับใครมึงต้องพาไปที่โต๊ะเองนะ
เอออาม
ได้ได้
โอเค ready ครับ ready ครับ
เห็นว่า employee
ready ครับ ready ครับ ready ครับ
employee of the day เนี่ยไอ้เหี้ย
ready ครับ ready ครับ ready ครับไอ้ Nak ka wat ครับ
โอเคเรียบร้อยมา
ผมครับผมครับลูกค้ามา
เอาเลยครับคุณลูกค้าโอ้ยมาเลยครับเชิญอิเลชัยมาเซอิเล
ลูกค้า มามา มนุษย์มนุษย์มนุษย์
อย่าใช้มาเซอย่าใช้มาเซ
ชัยมาเซ
いらっしゃいませいらっしゃいませ
ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่น
ราชบัตเต
อย่าใช้มาเซ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
いらっしゃいませ
ผมจะเทลูกค้าจะเท
อาคาซาเซ
ไหนนะไหนนะ
ลูกค้า
โมอาคาซาเซโม
เฮียกลับแล้วกลับแล้วกลับผิดแล้วเฮียกลับผิดแล้ว
ไปครับพี่โตเลยนั่งเลยฮะ
จะเทลูกค้าจะช้า เอ็นครับผมเด็กเอ็นนะครับผมเด็กเอ็น
โต
เฮ้ยรับออเดอร์ด้วย
เด็กเอ็น
เอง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 
เฮ้ยรับออเดอร์ด้วยเฮ้ย
เด็กเอ็นเด็กเอ็นแล้วก็เดินมานี่เดินมานี่
เฮ้ยรับเราไปไหนอะ
เดี๋ยวมานี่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 
เดินมานี่เดินมานี่
เอาดีเอาดีเอาดี
เดี๋ยวมานี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง
มานี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
นี้ตรงนี้
นี่เนี่ย
นี่เนี่ยตรง
เข้านี่เข้า
เนี่ย
พวกกูเนี่ยตรงพวกกูเนี่ย
นี่เข้านี่กด E
อยู่ตรงไหน
เสิร์ฟลูกค้ามาแล้วครับลูกค้ามาแล้ว
มันดีตรงไหน
แบงโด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 
いらっしゃいませโดโซโดโซโยโรชิกุโอเนไกชิบันนั่งด้วยกันนะครับโอ้โห
มันนี่อยู่ตรงไหน
ครับผมรับลูกค้าครับผมรับลูกค้า
มันดีอยู่ตรงไหนอะ
โอเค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 
นัวจัด
เฮ้ย
เบียร์ธรรมดาเบียร์ธรรมดา
อะไรวะเคสรีแลก
เอ้
อันนี้พี่ลูกค้า VIP
ยใครเดินขวา
VIP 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 มา
ลูกค้า VIP ลูกค้า VIP
VIP
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชนีแลกคืออะไร
VIP ไปไหน
โยนมาโยนมาฮูรือ
วะ
VIP ต้องไปไหนอะ
ไอ้กล้องไอชนีแลกคืออะไรวะ
VIP ตรงไหนก็ได้
ธรรมดานะ
ตัวแรกเลยตัวแรกเลยตัวแรกเลย
โต๊ะเนี่ยโต๊ะเนี้ยโต๊ะนี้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 ดีกว่าโต๊ะนี้ดีกว่า
ไอ้กล้องไอชนีแลกคืออะไรวะ
ตัวแรกเลยคุณน้ำตัวแรกเลย
ดีเลยครับพี่
นี่วะ
นี่เลย
นี่อันนี้เจอนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไป ไปแก้วมาจาน อาหยิบไปแก้วลูกค้ามีความสุข
ไหนวะมันคือไหนวะกล้อง
นี่ไง นี่
เบียร์ธรรมดา
ไปรับออเดอร์หน่อยรับออเดอร์หน่อย
คืออันเนี้ยคือถังมันคือถังเนี้ย
รอรับ กำลังรับลูกค้าเพิ่ม
อ๋อมันคือ
ออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้ว
กดอันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ลูกตาลูกตา
ตาครับลูกตาย่างลูกตา
ตามีไหมเนี่ย
ตา
ลูกตาไม่มีไอ้มี
มี
สวยครับสวยสวย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตาอีกหนึ่งครับลูกตาอีกหนึ่ง
ลูกตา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 
ไปเต็มโอ้ลูกค้าวันนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหเต็มกันไหมฮะ
เออ
โอ้เย่
โอ้เย่โอ้เย่
โยนไปแล้ว
เฮ้ยรับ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 โยนไปแล้วโยนไป
กูเป็นเด็กเอ็นลูกค้าก่อนโอ้เย่
เอ้ยลูก
โอ้
ลูกค้ามาเสิร์ฟ
เอ้ยรับกูรับอะไรมาไม่รู้อ่ะ
เย่ มานี่มานี่มา
เฮ้ยลูกตาลูกตา
โอ้ยเยอะ
ให้ทุกคน
กดมั่วเลย
ชิบหายแล้วลูกตามมาก่อนลูกตามมาก่อน
เฮ้ยโยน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 
โยนมาโยนมาโยนมา
ไอ้เหี้ยโยนผิดทาง
เฮ้ย มึงโยนไปไหนของมึงไอ้เชี่ยตามึง
เฮ้ยมันโยนไปไหน
โยนมาอย่าลนอย่าโลกโยนมาสิวะโยนสักที
ถั่ว
ไป
ไม่
เอ้ย VIP โตไปแล้ว
VIP
ไอ้เหี้ยเฟียสมึงโยนไปไหนของมึงไอ้สัสตาถั่ว
เอ้ยใครก็ได้รับลูกค้าทีกู กดถูกโต๊ะอ๋อ
ไอ้เหี้ยรับลูกค้าก่อนเร็ว
ไปรับออเดอร์รับออเดอร์แล้วรับออเดอร์แล้ว
ไอ้เพียมึงทำให้ VIP ไม่พอใจ
กินกาแฟกินกาแฟอยู่ไหนวะ
เชิญครับเชิญ
ไม่ได้สั่งเหรอ
โอ้ยไส้อะนะใช่ไหม
เฮ้ยโต๊ะซ่อมเสร็จแล้วนี่หว่า
ไม่ใช่เหรอ
ไส้ปั่นไส้ปั่น
ไม่สั่งเหรอไอ้เหี้ยถ่านเย็ดแม่เอ้ยไอ้เหี้ยขนมปังขนมปังรับ
เชี่ยไส้ไม่ได้สั่ง
เฮ้ยไปเติมทานไปเติมทาน
โยนไปแล้วโยน
ไปเติมทานก่อนเดี๋ยวกูทำไส้ปั่นก่อน
ไปเติมให้ไปเติมให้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 
รู้ ไส้ปั่นไส้ปั่นอยู่นี่ไส้ปั่นอยู่นี่
เอาไส้มาเอาไส้มาไส้มา
กินครับไปกิน
มึงปั่นให้หน่อยมึงปั่นให้หน่อย
เอาไปไว้เอาไป เอาไปเอาไอ้เชี่ยไอ้กูใส่โยนแล้ว ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว แบมบูปั่น โอ้โหก็ปั่น
เมื่อกี้เราไม่มีไส้ปั่นใช่ไหมกล้องเราไม่มีไส้ปั่น
เออสั่งแล้วสั่งแล้ว
ไอ้เหี้ยงงเลยสัตว์ไส้ปั่น
ไป ออเดอร์ครับออเดอร์ แบบบูครับแบบบูเอล
เออ แบมบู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 แบม
โยนไปแล้ว
ไส้ปั่น
โยนไปแล้ว
บูแบมบูแบมบูแบมบู
ครับ
แบมบูโยนไปแล้ว
เชิญทานให้อร่อย
โยนไปแล้ว
ครับสวย
โยนไปแล้วโยนไป
วะ
ไม่ใช่โยนไปให้ปั่นแล้วโยนไปให้ปั่น
อ๋อยังไม่ปั่น
เอาไม้กูไม้กู
อ่ะเอาแบมบูไปเอาแบมบูไปโยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
มีออเดอร์อยู่ในตัวกูเนี่ย
โอ้โหแบมบูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยวันนี้แดกน้ำกันเยอะนะแดกน้ำกันเยอะ
เหี้ยทีนี้
เหี้ยพวกมึงแดกเหี้ยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
นะ
ตัวอะไรมาวะ
แบมบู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 
ไปปั่นดิ ไปปั่นดิเอา
ปั่นดีเออปั่นปั่น
เออกูงงกูงง ใครสั่งก่อนเนี่ย
บีนบีนอยู่ไหนวะบีนอยู่ไหนวะ เฮ้ยไส้ไม่ใช่เหรอบีน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกล้องมึงอย่าโยนมานะ
ไม่โยนแล้วไม่โยน
มันหายว่ะมันหายว่ะ
บีนไม่มีไอ้เหี้ย
ใช่อีกไหนอะ
บีนไม่มี
สั่ง
เดี๋ยวนะ
ก็กด skip อันนี้ไม่ได้นี่เฟียบนี่เนี่ย
ขอแบมบูอีกนี่ขอแบมบูอีกที
22 22
เฮ้ยเดลิเวอรี่ด้วยอะไรอ่ะ
นึง
มันคือเอาไปปั่นใช่ไหม
ไม่มีอะไรของมาส่งของมาส่งนะ
มันคือเอาไปปั่นวะหรือว่าเอาไปให้เลย
ไอ้บุ๊ทโหลดยังไอ้บุ๊ทโหลดยัง
ก็
ไปเล่นเลยวุฒไปเล่นเลย
ไอ้เหี้ยบูอยากเล่นว่ะ
เฮ้ยเพื่อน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 บีนบีนนี่เอาให้เลยได้ใช่ปะ
กูเห็นมึงเล่นกันแล้วแต่กูไม่จะไม่
ต้อง
เฮ้ย
ว่างไง
ย่างก่อนดิ
ต้มก่อนต้องต้มก่อนต้มนี่ก่อน
ย่างก่อน
เอาบีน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 เอาไปเอาไปไป
ไอโยนมา
เดี๋ยวเราบอกแล้วกันเดี๋ยวกู
บ๊อบ
เออได้ได้
ไม่เป็น
เฮ้ยใครเอาของเสียมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแกเสือกเปียก
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้
เฮ้ยมึงอย่าขวางสิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครมันปั่นอ่ะใครมันปั่นอ่ะ
วะ ให้มืออาชีพจัดการในพวกโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอ้ยเฮ้ยพี่กอบลินกอบลิน
บีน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 
เอ้ย
หิวหิว
บีนบี
ดงลูกตาก็ปิ้นไหนอะ
บีนบีน
ลูกค้าไม่พอใจ
นี่ตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวน้อยนะตัวหลอดมันน้อยแล้วเนี่ย
เอ้ยลูกค้ามันจะนี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ยอย่าง
เออ
ครับ
เงี้ยไม่พอนะเว้ย
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยบีนบีนนี่คือต้องย่างของใช่ไหม
ย่างสิวะ
หลบไป
โอ้โห
หลบไป
เฮ้ยโยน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 บีนโยนบีนรับด้วยไอ้เหี้ย
กูบอกให้มึงหลบไป
โยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ไปย่างไปย่าง
อ่า
ใส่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 
เชิญครับ
เอ้ยคุณยังฝึกงานไม่ผ่านนะครับคุณอธิคมโอ้โห
ใส่ใส่
โอเคครับ
คุณทำกับข้าวคุณทำกับข้าวไม่สุกเนี่ย
โยนบีนไปแล้วเมื่อกี้โยนบีนไปแล้ว
ตลกแพ้ของเสียมาเสิร์ฟ
เฮ้ยนับเวลานับเวลาแล้วอ่ะร้านปีดอก
เฮ้ยใส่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 โยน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 ไปแล้ว
ร้านปิดร้านปิดร้านปิด
เดี๋ยวฟักทำไมกูใหญ่ขนาดนี้
นี่คุณตลกใครเอาของเสียมาเสิร์ฟ
ไอ้เหี้ย คนมันเพิ่มขึ้นมันควรจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสิวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวลด137เลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหติดลบ
โอ้โห
อยากทำเยอะสุดเลยว่ะ
นี่คุณตลกใครเอาของเสีย
เอ้ย
เล่นไงอ่ะเล่นจอยไงวะ